ทีนี้ก็ มานึกถึงอัธยาศัยของคนทางปากใต้ ก็รู้สึกว่าอัธยาศัยเยือกเย็นพอสมควร แต่มานึกถึงการบำเพ็ญแล้วรู้สึกน้อยทางปากใต้น้อยนะไม่ใช่บำเพ็ญกันมาก ถ้าจะมาเทียบเท่ากับจันทบุรีแล้วก็สู้เมืองจันทร์เราไม่ได้ นี่ขึ้นไปทางภาคเหนือเนี่ยอาตมาไม่ไม่ไม่เคยอยู่ แต่เคยผ่านไปก็รู้สึกว่า คนก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันทั้งนั้น ถ้าจะมาเทียบกับเมืองจันทบุรีแล้วแล้วก็ รู้สึกเมืองจันทบุรีเราได้เปรียบหลายจังหวัดเพราะโดยสาเหตุก็คือ เมืองจันทบุรีมีครูบาอาจารย์มาผ่านมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ท่านพลีเนี่ย ท่านมาปักหลักอบรม อยู่ที่วัดป่าคลองกุ้งซึ่งเป็นสถาบันแห่งแรกที่สุดก็ดูเหมือนกับวัดป่าคลองกุ้งเนี่ย เพราะนั้นเมื่อมานึกถึง ความเป็นอยู่ของชาวจันทบุรีโดยอาศัยเหตุที่เรียกว่า ครูบาอาจารย์หลายแห่งหลายองค์องค์หลั่งไหลกันมาอบรมสอน มีท่านพลีท่านพ่อฟัน ท่านพ่อกงมาอาจารย์มหาบัวท่านอาจารย์วิริยังและครูบาอาจารย์ที่สำคัญสำคัญทั้งนั้น เพราะนั้นต้องว่า เมื่อมาเทียบเท่า กับบางจังหวัดและเมืองจันทบุรีเราได้เปรียบมาก เพราะว่าเท่าที่อาตมามาอยู่ที่นี่อาตมาก็สังเกต ญาติโยมหลั่งไหลกันมาแทบจะทุกวันเลย มาก็ตั้งใจที่จะมาอบรมธรรมะก็มี มาโดยอย่างอื่นบ้างก็มี ไม่รู้สึกว่าไม่เหมือนกัน แต่ละส่วนมากก็มาชอบธรรมะเป็นส่วนมากมาศึกษาธรรมะธรรมโม ศึกษาแล้วตั้งใจประพฤติปฏิบัติกันจริงจัง แต่มันนึกถึงอยู่อย่างว่า ผู้ที่มีวาสนาบารมี ในสมัยนี้มีมากไม่ใช่ไม่มีมากนะมีมาก เท่าที่สังเกตดู แต่ที่พูดก็ไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้มีฌานมีญาณ ที่จะอย่างรู้อะไรให้ละเอียดละออหรอก คือว่าใช้การพิจารณา สามัญสำนึกธรรมดาธรรมดาเนี่ย แต่ก็พอที่จะมองเห็นได้ว่า เวลาเนี่ยคนที่มีวาสนาบารมีมีมาก แต่เสียดายอย่างเดียวขาดครูบาอาจารย์ผู้นำเนี่ย รู้สึกว่าน่าเสียดายมากเพราะครูบาอาจารย์ผู้นำไม่มีน้อย แต่โดยส่วนมากการอบรมแนะนำแนวประพฤติปฏิบัติ ที่จะให้เป็นไปในทางสัมมาสมาธิที่แท้จริงรู้สึกว่ามีน้อย เพราะการเข้าใจในลัทธิข้อปฏิบัติ ที่ถูกต้องเป็นหลักที่เรียกว่าสัมมาสมาธิจริงๆรู้สึกว่าจะมีน้อย เพราะนั้นจึงเป็นเหตุให้บรรดาผู้ศึกษาธรรมะปฏิบัติเวลานี้ ไม่ค่อยจะได้รับผลเต็มที่ ถึงแม้ว่าผลที่ได้รับ เท่าที่สังเกตดูแล้ว เท่าที่ได้ยินมา จากบรรดาผู้ที่บำเพ็ญทั้งหลายเล่าให้ฟังว่า ผลของสมาธิของแต่ละคนที่ได้ที่มาเล่าสู่ฟังโดยส่วนมากก็เล่นนิมิตกันซะมาก เอานิมิตมาคุยกัน หรือเอาผลของสมาธิเป็นส่วนความสุข ความเยือกเย็นความเบาความสบายอะไรเหล่านี้ เอามาพูดกันอยู่เพียงแค่นี้เป็นส่วนมาก แต่สำหรับผู้ที่เอาผลของสมาธิมาพูด ที่เรียกว่า เอากำลังของสมาธิประหัตประหารกับกิเลสตัณหาแล้วเอาผลอันนี้มาคุยกันรู้สึกว่ามีน้อย เพราะนั้นสรุปความว่า ผู้บำเพ็ญสมัยนี้ ที่ได้รับผลแท้จริงนั้นมีน้อยเหลือเกิน แต่สำหรับที่ได้รับผลแบบผิดๆถูกๆนั้นมีมาก โดยสาเหตุก็เนื่องมาจากครูบาอาจารย์ ที่ตัวของตัวเองถูกเขาอุปโลก หรือเขายกย่องว่าเป็นครูบาอาจารย์ ก็เลยอย่างว่านั่นแหละ ลืมตัว ก็เลยเกิดสอนธรรมะปฏิบัติผิดๆถูกๆจึงเป็นเหตุให้ผู้ ดำเนินทางด้านสมาธิจิตไม่ได้รับผลเต็มที่ หรือไม่ได้รับผลที่ถูกในหลักที่เรียกว่าสัมมาสมาธิได้ เพราะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก ทีนี้อีกประการหนึ่งที่ปรารภในเบื้องต้นว่า ผู้มีวาสนาบารมีมาก อันนี้มีข้อสังเกตยังไงนั้นจะนำเหตุผลมาเล่าสู่ฟัง เท่าที่สังเกตดูสมัยนี้ก็ก่อนๆ ที่อาตมาบวชเป็นสามเณรเทียบตั้งแต่สมัยบวชเป็นสามเณรมาจนกระทั่งถึงเดี๋ยวนี้ ผิดกันมาก ตั้งแต่สมัยที่อาตมาเป็นสามเณร ที่ได้เที่ยวจาริกไปในสถานที่ต่างๆนั้น รู้สึกว่าผู้คน ที่จะสนใจในทางธรรมะปฏิบัติเนี่ยน้อยเหลือเกิน พอไปถึงตรงนี้เขาก็บอกว่า แหมตรงที่นาเขาเนี่ย ผีดุมาก อยากจะนิมนต์พระคุณเจ้า ไปนั่งบำเพ็ญอยู่ณสถานที่นั่นที่นี้เพื่อกำจัดผีออกจากนาให้ ก็มักจะเป็นอย่างนี้ หรือบางทีไปถึง ก็นำเรื่องมาปรึกษาหารือล้วนแต่เป็นเรื่องของทางโลก การเจ็บการป่วยการอะไรต่ออะไรต่างๆส่วนที่จะศึกษาธรรมะปฏิบัตินั้นรู้สึกว่าหาได้ยาก ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เท่าที่สังเกตดู ในสมัยนั้นเข้าใจว่าการบำเพ็ญแบบนี้เป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ ชาวบ้านไม่มีโอกาสที่จะบำเพ็ญในทางด้านสมาธิจิตนี้ได้ และอีกส่วนหนึ่งเขาเข้าใจว่าการบำเพ็ญเนี่ย เป็นอุบายวิธีที่จะเจริญเวทให้ขลังที่จะเจริญมนต์ให้ขลังให้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจะกำจัด สิ่งที่ไม่ดีต่างๆเช่นตัวอย่างผีที่มันดุอะไรเหล่านี้ออก ไอ้คนผู้ที่ได้รับความทุกข์เนื่องจากผีก่อกวนเนี่ยให้พ้นไปจากความทุกข์ซะ โดยมากจะเข้าใจกันในรูปนี้เพราะนั้นในการบำเพ็ญจึงเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ ผู้มีหน้าที่ที่จะต้องกำจัดผีสางอะไรต่างๆซึ่งอยู่ในสถานที่ที่เขาต้องการจะทำมาหากินอะไรเหล่านี้เป็นต้น เพราะนั้นความเข้าใจอันนี้ในสมัยนั้นรู้สึกว่ามีมาก แล้วก็สังเกตเรื่อยมาเรื่อยมาเป็นลำดับ ต่อมาก็รู้สึกว่า ชาวบ้านเกิดสนใจ ในทางด้านธรรมะปฏิบัติขึ้นมาเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้มากเหลือเกิน จะเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆก็ดีก็มักจะ เห็นญาติโยมหลั่งไหลกันมาสนทนาธรรมะปฏิบัติ เท่าที่ได้สังเกตดูเพราะนั้นจึงว่า สมัยนี้ผู้ที่สนใจในทางด้าน บำเพ็ญ ในทางสมาธิจิตมีมาก จึงกล้าพูดได้ว่าสมัยนี้ก็รู้สึกว่า คนที่มีบุญญาวาสนา ซึ่งพอที่จะรับฟังธรรมะปฏิบัติแล้วดำเนินให้เป็นไปได้รู้สึกมีมาก แต่มันก็เสียอยู่อีกอย่างหนึ่ง สำหรับการอบรมสอนมันยาก เพราะโดยส่วนมากได้รับการศึกษา ในทางที่ผิดผิดถูกถูกอะไรเหล่านี้มาก่อน การแนะแนวที่จะประพฤติปฏิบัติ อันที่เป็นไปในทางที่ถูกเนี่ยรู้สึกว่าแนะยาก เพราะสัญญาอุปทานความจำที่มีอยู่แล้วนั้น เป็นความจำที่แน่นอนกว่าเพราะได้ยินมาก่อน จนกระทั่งเข้าไปถึงกระดูกดำอย่างที่ว่า จึงเป็นเหตุให้ ได้รับการศึกษาที่แนะนำให้ใหม่นี้ได้ยาก ได้สังเกตดูบางท่านบางคน มาศึกษาธรรมะปฏิบัติตั้งสี่ปีห้าปี พอถามถึงผลของสมาธิแล้ว เนี่ยมันฟังกันไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้ทำยังไง เป็นตัวอย่างบางคนแต่ก็ไม่กล้าที่จะยกตัวของบุคคลมาว่าคือใคร บอกว่าการบำเพ็ญของเขาแต่ที่ได้มาดำเนินอยู่ร่วมกับอาจารย์นี่นะรู้สึกว่าดีแล้วก็แปลกด้วย ถามว่าดียังไงสามารถเห็นตัวของตัวเองได้ ถามว่าตัวของตัวเองเห็นได้ยังไง เขาบอกว่าตัวของตัวเองเนี่ยพอนั่งสมาธิลงไปเห็นเหมือนลิงนั่งอยู่ข้างหน้า แล้วก็สามารถบังคับมันได้ซะด้วย บอกว่าหยุดมันก็นั่งเฉย บอกให้มัน ยืนมันนั่งอะไรเหล่านี้ก็ได้ตามปรารถนา เพราะนั้นจึงว่าสามารถบังคับจิตของตัวเองได้ด้วยเห็นแล้วยังไม่พอยังบังคับได้ด้วย แม้พอฟังเพียงแค่นี้รู้สึกว่าน่าเศร้า ฟังแล้วน่าเศร้าสลดเพราะเหตุไร เพราะจิตมันเป็นตัวนามธรรม จิตไม่ใช่มีรูปมีร่าง ที่เราจะมองเห็นได้ จิตเนี่ย เราสามารถจะรู้ได้ ทุกคนนะว่าจิตมันคืออะไร คือความรู้สึก ที่เรารู้อยู่ทุกวันเนี่ย รัก เกลียดชอบต้องการไม่ต้องการ ที่เรามีความรู้สึกนั่นคือจิต เราจะรู้ได้เพียงแค่นั้น ไม่ใช่เราจะมองเห็นตัวได้การหักห้ามจิต อาตมาไม่ได้มีอุบายที่จะสอน ให้บังคับ จิตเหมือนลิง ว่าให้อยู่ในอำนาจอย่างที่ คนผู้ที่เขาเล่าถึงผลของสมาธิที่เขาได้ให้ฟัง คือเราจะหักห้ามเราก็หักห้ามความรู้สึกของเรา เรารู้สึกต่อสิ่งกระทบคือเหตุการณ์ จะชวนให้เราเกลียดเราโกรธเรารักเราชอบต้องการไม่ต้องการ จะชวนให้เราหัวเราะร้องไห้ ความรู้สึกต่อเหตุการณ์อันนั้นเรียกว่าจิต การหักห้าม เราก็ไม่ได้ไปหักห้ามที่ตรงไหน ก็หักห้ามตรงที่มีความรู้สึกนั่นแหละ เราจะไปบำรุงเราก็บำรุงตรงความรู้สึกนั้นเหมือนกัน เพราะนั้น การบำเพ็ญไม่ได้มองเห็นจิตเป็นตัว ให้มองเห็นจิตให้ชัดในความรู้สึกว่ามันจะโน้มเอียงไปในทางที่ประกอบด้วยโทษหรือคุณ หากในเมื่อประกอบด้วยโทษเราก็จะได้ห้าม ในเมื่อประกอบด้วยคุณเราจะได้ส่งเสริมโดยจุดประสงค์ว่ามีเพียงแค่นี้ เพราะนั้นขอเตือนบรรดาผู้ประพฤติปฏิบัติทั้งหลายจงพยายามให้เป็นไปในรูปนี้เถิด ถ้าเราดำเนินให้เป็นไปในรูปนี้ตรงกับเจตนาผู้แนะนำ ถ้าไม่อย่างนั้นรู้สึกว่ามันจะไม่ตรงกัน เมื่อได้เราเข้าใจอันนี้เป็นเหตุเบื้องต้นแล้วเราจะได้เข้าใจต่อไปว่า ความรู้สึกของจิต ที่รู้สึกต่อสิ่งกระทบที่เป็นปัจจุบันเหตุ ที่กำลังปรากฏอยู่ก็ดี หรือความรู้สึกของจิตที่นึกตรึกถึงอารมณ์หรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วตั้งแต่อดีต เกิดมีความรู้สึกขึ้นมาอย่างไรบ้าง เราจะได้ใช้กำลังตัวอริยมรรคุเทศหรือสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย สอดส่องพิจารณาให้เห็นว่า ความรู้สึกอย่างนี้เป็นไปเพื่อความเศร้าหมอง ความรู้สึกอย่างนี้เป็นไปเพื่อความสะอาดหมดจด อยู่ในระบบของธรรม ในความรู้สึกอย่างนี้ เป็นอุบายวิธีหรือปัญญาของกิเลส ที่จะนำจิตเข้าไปเชื่อมโยงต่อภพชาติหรือการทอดสะพานหาภพชาติ ขอให้เราพยายามตั้งสติและปัญญาคอยสังเกตการเคลื่อนไหวของจิตอยู่เสมอ อย่าเผลออย่าประมาท เพราะอุบายของจิต ที่จะเข้าไปสู่ภพเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติปัญญา ที่เราเรียกว่าอริยมรรคเทศที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยพอกับความต้องการแล้ว หรือมีอำนาจเหนือจิตแล้วมักจะเข้าข้างมันเสมอ อุบายมันลึกลับนะ บางทีเรานั่งสมาธินานนาน มันก็ให้อุบายแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มีอันนั้นพรุ่งนี้มีอันนี้นอนเถอะนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะทำงานไม่ได้จะสับประงกอะไรก็แล้วแต่เถอะ อุบายอันลึกลับที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ปัญญาญาณ เป็นอุบายของกิเลส ถ้าเราไปหลงไหลตามมันแล้วเราจะต้องวิ่งตามหลังมันเสมอไม่มีทางที่จะออกก่อนมันได้แล้ว เพราะนั้นเราต้องพยายามดูให้ดีๆดูให้ดีๆทีนี้ส่วนอุบายต่างๆอย่างอื่นที่มันจะหาอุบายให้เราตามหลังมันเนี่ยมากทีเดียว มากหลายอย่าง บางผู้บางคนก็นั่งไปนั่งไปเดี๋ยวก็ว่า เราเนี่ย ดูเหมือนจะไม่มีวาสนาพอที่จะเป็นอริยบุคคลได้แล้ว บุญน้อยวาสนาน้อย อาภัพบุคคลซะแล้วเราเนี่ย แหมไม่รู้จะทำไปทำไมนะสมาธิ หันไปสร้างบารมีอย่างอื่นซะเถอะ หรือถอยหลังกลับบ้านซะเถอะ ความรู้สึกอย่างนี้ไม่ใช่ปัญญาญาณ ความรู้สึกดังกล่าวเนี่ยเป็นปัญญาของกิเลส มันหาอุบายวิธีที่จะผูกมัดเราให้ติดอยู่ในโลก ถ้าเราเข้าข้างมันเมื่อไรจะเป็นอันว่าวิ่งตามหลังมันเชื่อมันหลงภาพมัน อันนี้ก็จะเป็นเหตุให้เราไม่มีโอกาสที่จะทำลายซึ่งภพชาติของจิตได้ อันนี้ก็เหมือนกัน หรือบางทีผู้มีลูกมีหลานก็ทำไปทำไปก็นึกถึงลูกนึกถึงหลาน เขาจะเป็นยังไงนะ เขาจะอยู่ดีสบายหรือเปล่านะหรือจะเจ็บป่วย เขาจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าเขาจะมีความสามัคคีกันเดี๋ยวจะเอาเลยนะ มันก็หาอุบายที่จะให้เราหลงเดี๋ยวมันก็ชวนกลับบ้านเขาเถอะออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว กลับบ้านเขาเถอะ พอเราไปหลงตามหลังมันแค่นี้ก็เลยวิ่งตามมันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะมันหาโอกาสที่จะหลอกหลอนเราให้ลุ่มหลงเป็นไปตามอำนาจของมัน ถ้าเผลอวิ่งตามหลังมันแล้วแล้วก็ ไม่มีที่สิ้นสุด ยกลูกเปียกท้ายกันกับม้ามันวิ่งเร็ว ถ้าเราไปวิ่งตามหลังมันแล้วก็ไม่มีทางที่จะทันมันได้มันก็ตายเรื่อยเตลิดเปิดโปง เมื่อไร เราจับสายมันเหียนได้เสร็จแล้วขึ้นหลังมันไปเถิดที่นี่ไปเถิด เอออย่างนั้นยังพอ ถ้าเราขึ้นหลังมันไม่ได้ เราไม่ได้บังคับไปตามเส้นทางที่เราต้องการได้แล้ว อย่าหวังเลย ที่เราจะวิ่งตามมันทันไอ้เรื่องปัญญาเกิเลสมันลึกลับเหลือเกิน คิดดูสิ คนผู้มีปัญญาในโลก ถึงแม้จะคิดเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆคิดไปผัก ซึ่งพวกเรามองเห็นแล้วว่าเขาคิดไปดีมาก ปัญญาโลกีแบบนั้น ก็ไม่มีโอกาสที่จะเหนือกิเลสไปได้เพราะเหตุไร เพราะปัญญาของกิเลสมันเหนือกว่านั้นไปอีก จึงเป็นเหตุให้ผูกมัดสัตว์หรือมนุษย์ให้จมติดอยู่ในโลกมีภพมีชาติชาติอยู่ได้ ก็เพราะปัญญาของมันดีหรือเหนือกว่าปัญญาโลกีคนธรรมดา นี่มันลึกลับถึงขนาดนั้น ฉะนั้น เมื่อพวกเราเข้าใจว่าปัญญาของกิเลสเนี่ยดี เราต้องพยายามตั้งสติปัญญา คอยพยายามดักจ้องดูให้ดีๆ เราอย่าไปเข้าข้างมัน อย่าไปหลงภาพที่มันหลอกหลอน เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยวิ่งตามหลังมันไม่มีที่สิ้นสุดดังกล่าวเพราะนั้น เราต้องพยายามดักสังเกต เกิดมีความรู้สึกมาในรูปนี้นี่คือสายใยของภพหรือไม่ มันเกิดมาอย่างนี้ทำให้เราเกิดปฏิฆะ ความคับแคบใจหรือไม่ มันเกิดความรู้สึกมาอย่างนี้ จะให้เรามีความเจริญเป็นไปในทางด้านธรรมหรือไม่ เราต้องใช้บทวิจารณ์และทบทวนเสมอ แล้วก็หากในเมื่อมองเห็นว่า เป็นไปเพื่อความสมอง เป็นไปเพื่อการต่อภพของจิต เป็นอารมณ์ของโลกธรรมดาธรรมดา ซึ่งเป็นเหตุนำพาให้เราเกิดมาแล้วตั้งแต่ก่อน จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็เพราะตัวนี้ เราก็ต้องตัดทันทีเลยตัดเราอย่าไปเข้าข้างมันอย่าไปไหว้หน้ามันเลยตัดไม่เอา ฉันไม่ได้ มุ่งหวังมาเพื่อที่จะ ดำเนินให้เป็นไปในรูปนี้ อันนี้มันเป็นสายใยของภพนำพาฉันให้ได้รับความทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดก็เพราะความรู้อันนี้เอง เราก็ทำลายเลยหมายความว่าระบบแบบนี้เราไม่ชอบตัดทิ้ง นี่เรียกว่าระบบเก่า ส่วนระบบใหม่ ความรู้สึกใดโน้มเอียงก็เป็นในทางธรรม เป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามทางด้านธรรมทางด้านจิตใจ เป็นไปเพื่อความสะอาดหมดจด เป็นไปเพื่อเอาชนะกับความรู้สึกที่เรียกว่ากิเลสกิเลส ความรู้สึกดังกล่าวคึกคักขึ้นมาต้องส่งเสริมหรือประคองและรักษาไว้คงที่อย่าให้เสื่อมอย่าให้ถอย ถ้าเราทำได้อย่างนี้มีหวังว่า เขาผู้ที่วิ่งออกก่อนเราเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะแซงหน้าเราได้ เรามีโอกาสที่เรียกว่าจะขึ้นหลังมาแล้ว บังคับไปตามเส้นทางที่เราต้องการเราจะไปไหนก็ต้องบังคับมันไป นี่เป็นอย่างนั้นเพราะนั้น เราผู้บำเพ็ญทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่าปัญญาของกิเลสและกิเลสมันละเอียดมาก สุขุมมาก หลอกหลอนหลอนด้วยคนและสัตว์ที่มีภพชาติวกวนอยู่ในโลกที่อวดตนว่ามีปัญญามากสักแค่ไหนก็ตาม หากในเมื่อมีภพมีชาติมีการหมุนเวียนมีการเกิดเกิดการตายอยู่แล้วก็แสดงให้เห็นว่ายังไม่เหนือกิเลสหรอกยังโง่อยู่ หากผู้ใดสามารถทำลายความรู้สึกอันที่จะต่อภพต่อชาติเนี่ยให้เราได้รับความทุกข์นี้ได้ผู้นั้นเรียกว่าผู้ฉลาด ฉลาดเหนือจิตตัวเองฉลาดเหนือกิเลส ไม่มีโอกาสที่ได้จิตใจของเราเข้าสู่ระบบของกิเลสได้ ประคองจิตของตัวเองให้เข้าสู่ระบบของธรรมเป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามเรื่อยไป นี่มันเป็นอย่างนี้เพราะนั้น เราผู้ปฏิบัติให้เข้าใจใช่ไหมว่าละเอียดมากละเอียดมากไอ้ความรู้สึกของจิตที่มันโน้มเอียงไปต่อสิ่งต่างๆ ทางด้านกิเลสและทางด้านธรรมทางด้านธรรมก็ละเอียดละเอียดลึกซึ้งลงเป็นลำดับเป็นลำดับ หากในเมื่อเราประคองเข้าไปสู่ธรรมผลของสมาธิเนี่ย รู้สึกว่าจะปรากฏให้เราผู้เป็นเจ้าของของสมาธิที่เราทำได้นะ ได้รับรู้สึกจะเปลี่ยนหน้ากันมาเสมอเหมือนกัน รสชาติจะต้องเปลี่ยนไม่มีที่สิ้นสุดเราลองนึกดูสิองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ดื่มด่ำอยู่ในธรรมสักแค่ไหนจนกระทั่งถึงอายุขัยของพระองค์ พร้อมทั้งสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ที่ดำเนินตามพระองค์ไปจนกระทั่งได้พบธรรมอันนี้แล้ว ก็ดื่มด่ำอยู่ในธรรมเสมอจนกระทั่งถึงอายุขัยเหมือนกันไม่มีถอยหลังเลยก็เพราะอะไร เพราะคุณค่าของสมาธิจิตดีมากรสชาติดีมาก สิ่งที่เรารู้เห็นน่ะมันเป็นสิ่งที่แปลกเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ เพราะนั้นผู้ใดดำเนินเข้าไปสู่ธรรมได้ทั้งเดียวอาชญมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์อัศจรรย์ธรรมดา มนุษย์อัศจรรย์ธรรมดา โลกียชนธรรมดาสามารถขบคิดเรื่องอะไรต่ออะไรต่างๆหรือดำเนินสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ในเมื่อคนอื่นทำได้โดยยากหรืออาจไม่สามารถจะทำได้ก็ดีเขาเรียกว่าคนที่อัศจรรย์ แต่สำหรับผู้สามารถ ประคับประคองจิตของตัวเองเข้าสู่ระบบทำได้ ไม่เป็นไปตามระบบกิเลสท่านเรียกว่าอาชญมนุษย์ ซึ่งเป็นมนุษย์ที่มหัศจรรย์มาก สูงยิ่งเพราะนั้น พวกเราผู้ดำเนินทางด้านสมาธิจิตเนี่ยจงพยายามสร้างสติปัญญา ที่พวกเราสมมติว่าอริยมรรคเทศเนี่ย ให้มากให้ยิ่งให้เหนือกว่าความรู้สึกของจิตที่มันจะเล็ดลอดเราเข้าไปต่อภพต้องพยายามสร้างขึ้นให้มาก ทุกอิริยาบถ การเดินเหินนั่งนอนทุกสิ่งทุกอย่างเราอย่าประมาท เราต้องพยายามสร้างหรือจ้อง คอยสังเกตจิตนั่นแหละเสมอ ว่ามันจะเคลื่อนไปต่อเรื่องอะไร เมื่อมันเคลื่อนเข้าไปแล้ว มันเกิดความคับแค้นใจไหม เดือดร้อนไหม เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนผู้อื่นไหมเบียดเบียนตัวเองไหม ต้องพยายามมองเสมอถ้าเป็นไปในรูปนี้ดังกล่าวทำลายทันทีไม่เอา บอกว่าระบบแบบนี้ฉันไม่เอาแล้วเลิกแล้ว พอกันทีแล้วไม่เอาแล้วแบบนี้ไม่ใช่ฉันจะใช้ระบบใหม่ว่างั้นเถอะ ขอให้ดำเนินให้เป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามทางด้านธรรมเนี่ยต้องพยายาม ขอให้ตั้งสติสตังให้ดีๆพยายามสร้างขึ้นมาให้มาก เมื่อพวกเราดำเนิน ให้เป็นไปเพื่อทางที่ถูกที่ควรแล้วผลที่ได้รับของพวกเราเนี่ย ย่อมเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ไม่เสียทีที่พวกเราเสียสละมาเพื่อบำเพ็ญถ้าไม่อย่างนั้นการเสียเวลาหรือการเสียสละมาดำเนินอย่างที่พวกเราดำเนินนี้จะไม่คุ้มค่าที่พวกเราเสียสละมา เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงตั้งอกตั้งใจทำให้ดีเถอะ ถ้าทำให้ดีทำให้ถูกเป็นไปในทางสัมมาสมาธิแล้วไม่ขาดทุนไม่มีทางขาดทุน ไม่เสียเวลาเปล่าที่พวกเรามาบำเพ็ญในทางด้านสมาธิจิต เพราะว่าอย่างที่อาตมาเคยนำมาเล่าสู่ฟังเสมอ ถ้าการทำสมาธิจิตนั้นไม่ดีแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่สอนพวกเราจนกระทั่งถึงอายุขัย เพราะพระองค์มีความสุขมาก หากในเมื่อ ในครั้งสมัยพระองค์ เป็นฆราวาสอยู่ซึ่งมีความสุขมากความดีอันนี้ไม่จริงแล้วพระองค์ต้องถอยไปรับความสุขแบบนั้น แต่นี้ความสุขทางด้านสมาธิจิตไม่ดีกว่าพระองค์ท่านจะดื่มด่ำอยู่ใน ผลของสมาธิจิตจนตลอดอายุขัยได้มันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราก็เช่นกันนั่นแหละถ้าพวกเราทำได้พวกเราก็จะดื่มด่ำในคุณของสมาธิจิตนี้จนกระทั่งถึงอายุขัยนั้นพวกเราไม่ถอยหลังแน่ เพราะนั้นขอให้พวกเราเราท่านผู้สมบูรณ์ด้วยเหตุผลจงเป็นผู้เหตุมีเหตุผลในตัวของตัวเอง แล้วก็ดำเนินทางด้านสมาธิจิตทดสอบทดลองเอาเอง ว่าผลของสมาธิที่เราทำได้เนี่ยเป็นผลเหมือนอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้หรือไม่ ซึ่งข้อสังเกตนั้นก็คือผลนั้นเป็นไปเพื่อการประหารกิเลส ผลนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนความรู้สึกนั้นเป็นไปเพื่อความเจริญทางด้านธรรมนี่เป็นข้อสังเกตอย่างนี้เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงตั้งอกตั้งใจดำเนินให้เป็นไปตามรูปนี้เถอะจะไม่เสียทีไม่ขาดทุน นี่อาตมาภาพได้อธิบายต่อเติมซึ่งเมื่อวานซืนก็ได้อธิบายเหตุผลคร่าวๆสู่ฟังเพียงเล็กน้อย แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ฝนตกและวันนี้ต่อเติมให้นิดหน่อย อยากจะให้พวกเราเราท่านผู้ประพฤติปฏิบัติทั้งหลาย ได้ดำเนินให้เป็นไปในทางสัมมาปฏิบัติเป็นไปในทางสัมมาสมาธิด้วย ปัญญาอันนี้เป็นสุปัญญาด้วยหรือเป็นโลกุตระปัญญาด้วยเพราะนั้นจึงได้ อุตส่าห์อธิบายถึงหลักเกณฑ์ที่พวกเราจะต้องดำเนินประพฤติปฏิบัติไปให้เป็นไปตามแนวนี้ เมื่อพวกเราท่านทั้งหลายดำเนินให้เป็นไปตามแนวนี้นั้นพวกเราจะมีความสุขความเจริญงอกงามหรือเป็นไปเพื่อผลทางด้านสมาธิที่ถูกต้อง ขอให้พวกเราจงประคับประคองดำเนินให้เป็นไปตามสายทางปฏิปทาที่แนะนำมานี้ พวกเราจะมีความเจริญงอกงามไพบูลย์ในบวรพุทธศาสนาและ คำที่ว่ากิเลสกิเลสมันจะวิ่งออกหน้าพวกเรานั้นจะไม่มีโอกาสพวกเรา จะได้ประคับประคองจิตของพวกเราตกกระแสที่เรียกว่า อริยมรรคุเทศด้วยธรรมให้เป็นไปเพื่อความเจริญงอกงามอาตมาภาพอธิบายเหตุผลสู่ฟังมาก็ยืดยาวแล้วขอยุติเพียงแค่นี้เอวัง